ถัดไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะคะ โดนสอบซะแล้วเรื่องของการเล่นพนันสำหรับ สอง สตาร์เลือดใหม่นะคะสำหรับทีมชาติอิตาลีก็คือโตนาลีแล้วก็ซานิโอโลนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สืบสวนตำรวจเนี่ยเขาเข้าไปคือบุกไปสอบเรื่องพนันบอลออนไลน์เนี่ยถึงแคมป์เก็บตัวที่โคเวชาโนใกล้กับเมืองฟลอเรนซ์เมื่อวานนี้เลยนะคะหลังจากที่นักเตะทั้งสองเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวพันกับการเล่นพนันอันนี้เป็นตามรายงานจากสื่อดังของเขานะคะในอิตาลี ขณะที่ต่อมาสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีหรือว่า เอฟ ไอ จี ซี ออกมา confirm แล้วค่ะวันนี้เองนะคะบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องจริงและตอนนี้ทั้งโตนาลีแล้วก็ซานิโอโลต่างก็ถูกส่งตัวกลับสโมสรต้นสังกัดไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็แอสตันวิลล่าตามลำดับเรียบร้อยแล้วก็เป็นที่แน่นอนนะคะว่าทั้งสองคนซานโดร โตนาลีแล้วก็นิโคโล ซานิโอโลเนี่ยจะไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกทั้ง สอง นัด ที่อิตาลีเดี๋ยวจะมีคิวเปิดบ้านดวลกับมอลตาวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ แล้วก็ถัดไปจะออกไปเยือนอังกฤษในวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ก็คือทั้ง สอง นัด สอง คนนี้ก็คือไม่ได้ลงเล่นเลยนะคะในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนั่นเอง เขาบอกว่าคนที่จะมาเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเนี่ยเป็นชุดเดียวกันกับที่เคยสอบสวนนิโคโล ฟาโจลีกองกลางยูเวนตุสด้วยนะคะที่ก่อนหน้านี้ก็โดนเรื่องนี้เหมือนกันพนันออนไลน์นะคะและตอนนี้กำลังเสี่ยงจะถูกโทษแบนไป
อืม
สาม ปีเป็นอย่างน้อย อันนี้เป็นการตีแผ่จากฟาบริซิโอ โคโรนาคอลัมนิสต์จอมซุบซิบที่บ้านเขาอิตาลีนั่นเองโอ้โห
อืมนะฮะ คือไม่รู้ว่าผิดจริงหรือเปล่านะถ้าหากว่ามีหลักฐานระบุว่าผิดจริงเนี่ยโตนาลี่แล้วก็ซานิโอโร่โอ้โหโดนแบนยาวเหมือนกันนะฮะ
อืม
อืมนั่นน่ะสิเพ่ราะ
ใช
เออ
ว่าเรื่องนี้มันถือเป็นเป็นเรื่องต้องห้ามของนักกีฬาอาชีพ
นะคะ
ใช่
นักกีฬาอาชีพแล้วคุณไปมัวไปไปแทงพนันออนไลน์แบบเนี้ยคุณอย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะเขาสืบสวนเนี่ยเขาดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บแหมมันสับมันมันสาวกันได้อะ
อืม โอ้ แล้วยิ่งถ้าถ้ารู้ว่าแทงฝั่งที่ตัวเองกำลังเล่นอยู่เนี่ย
ใช่
โอ้โหมันคงจะแบบเนาะ
อืม
เพราะมันส่งผลกระทบ
อืม
ใช่
ต่อเกมไง
นั่นสิ
ใช่นะฮะโดโดนแรงนะฮะสำหรับโทษการเล่นพนันเนี่ยนะฮะเขาเขามองว่ามันอาจจะเข้าข่ายล็อกผลการแข่งขันด้วย
อืม ใช
อืมเนี่ยแหละตรง่นี้
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ชัดเจนเลย
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา